สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอูรู้ทางรวยครับพี่น้องครับ วันนี้ เรามาขอขอบคุณ งาดำผลิตภัณฑ์ จาก ไอ ดี เอ็ม ทำไมต้องขอบคุณ สองสาม วันที่ผ่านมา ที่โรงพักทุ่งสองห้อง เขามีการทดสอบร่างกาย นะทดสอบร่างกายก็ฝ่ายป้องกันและปราบปราม มีวิ่งมีซิทอัพ มีดันพื้น ไอ้นี่พื้นพื้นครับ อ่าคนอายุผู้ง่ายคือถ้าก็จะมีเกณฑ์อายุ นะมีเกณฑ์อายุส่วนห้าสิบขึ้นไปก็จะมีเกณฑ์ส่วนคนนี่ ไอ้พื้นพื้นก็คือหมายความว่าเกณฑ์ผ่าน ในการซิทอัพเท่าไหร่ ในการดันพื้นเท่าไหร่เขาก็จะมีเกณฑ์นะครับถ้าคนไม่ผ่านก็แสดงว่าคุณไม่ได้ดูแลร่างกาย ที่มันมีปัญหาตรงไหนผู้หมวดถึงไม่ต้องขอบคุณ ไอ้ตัววิ่ง ตัวซิทอัพตัวดันพื้นเราทำได้ไปเจอตัวไหนครับด่านที่เขาเรียกว่าสนามอินทรีย์ ไปเจอตัวโหน เขาเรียกบาเดี่ยว โหนระยะประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรไม่รู้แน่ใจอ่ะนั่นนะครับ นี่เลยครับสองฝั่งเลย เราไม่เคยโหนเนาะอยู่ไปโหน เชื่อไหมพี่น้องครับโอ้โห ระบมเลยปวด กล้ามเนื้อเราปวดเลย แต่เชื่อไหมครับ หลังจากที่ได้กินตัวงาดำ สกัดตัวงาดำนี่อาการยังเกิด หายเลยครับ <laughs> หายปวดนะครับ รายละเอียดเหรออ่านี่ นะ รายละเอียดก็ต้องให้ทาง ก็เรียกว่า ผู้ที่มีความชำนาญด้านนี้เป็นของบริษัทเขา มาบอกว่าสรรพคุณเป็นยังไงมันเป็นอาหารเสริมครับ งาดำ นะครับสารสกัดงาดำก็เรียก Black Ceramic Oil นะครับของ ไอ ดี เอ็ม ก็คือของบริษัท indeeminternational นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ก็นี่แหละก็ได้ตรงนี้แหละเราเราได้ เราทำเพิ่มเราทำเสริม ทำไมต้องทำ เพราะผมมองว่า หลังจากที่เราเกษียณหรือก่อนเกษียณ เกษียณหรือก่อนเกษียณเราตั้งเป้าหมายไว้ ให้มีรายได้ นะด้วยพลังของแม็กไฮบริดหรือพลังของงาดำอะไรต่างๆผลิตภัณฑ์ของ ไอ บี เอ็ม เรือนละล้าน เข้าบัญชีอนุญาตให้ตัวเอง ได้เดือนละล้านเข้าบัญชีดีไหมพี่น้อง <laughs> ครับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามนะครับ รายการก่อนอาจจะเป็นการระวังเตือนภัยแต่วันนี้ก็เปลี่ยนว่ามาขอบคุณ Sesame Oil งาดำผลิตภัณฑ์ของ ไอ บี เอ็ม หลายๆท่านที่เข้ามาวันนี้ จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่าน ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>